วันนี้ผมจะมา แกงปลาดุกพริกแกงใต้ใบยี่หร่านะครับ
ชายเรา
ก่อนอื่นลวกปลาดุกก่อนครับ
น่าจะไหวครับ รสดีอยู่นี่เราไปเตรียมมา
เชฟหนุ่มทำไมคุณไม่ตัดหางปลาดุกเนี่ยหัวก็อะไรก็ไม่รู้
อ้าวผมชอบกินอย่างนั้นนะ
โอเคได้
หวานไฟเฮ้ย
ภาคใต้ ภาคใต้กินอย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ยเจ๊ดับเพลิง
เชฟหนุ่ม คำเดียวอิ่มเลยนะ
เรื่องนี้เนื้อแน่น ผมชอบกินชิ้นใหญ่ๆแม่นปลาดุกทำเล็กๆเวลาเห็นไหมก็ขายอ่ะเละหมด
โอ้ อ๋อ มันไม่น่ากินใช่ไหม
ใช่เนื้อ
ขอ
ดูดิ
ไทยหน่อย
ดูดิชิ้นถ้าแบบโอ้โหหนุ่มเอ้ย อ๋อดีโอ๊ตไม่ว่าเพราะว่าฉันบอกว่าทีหลังพี่จะทำเอง เทียบ
สมชื่อ กับข้าวกับปลาดุกจริงๆเลย กินแต่ปลาดุก
เอามันอร่อยนะ ปลาถูก
ก็ไหวใจเราก็รู้ว่าเดี๋ยว สุดท้ายเกษียณมาก็ไม่มีอะไรไง ถ้าให้มองในมุมนั้นไปมันก็ถูกเขานะ อยู่ไงไม่อยาก ได้
พี่เชิดไม่ทำไมนั่นมา เปิดร้านขายข้าวหน้าบ้าน
เดี๋ยวเย็นนี้ไปขอ
นายกไหนอะ
ใช่ เอาง่ายๆนะ เป็นการก็รับเป็นลูกบุญธรรม เลี้ยงมาตั้งแต่10 ขวบเนี้ยเขาก็ต้องเอาเลือดเขาใน ตระกูลเขาเนาะ ประมาณนั้น ก็คือ ประวัติเนี่ยเรื่องนี้มาหมดนะ
ตรงอย่างนี้มันจะได้สารในนี่หลายๆอย่าง
ใช่เลือดเข้มกว่านะ
ตายคนก็ติดคุก
โอ้โหติดเป็นพวนเลย แต่ว่าจะหลุดเร็วหรือหลุดช้ากูไม่รู้
ทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้
เพื่ออำนาจไง
ทำไปตัวเองก็ไม่พ้นคดีอยู่ดี
เจอแล้วครับ เชฟหนุ่มจอมขี้เมา วันๆไม่ทำอะไรจริงวันอาทิตย์นี่เห็นมากินเหล้าทีเลยผมมากินน้ำเปล่ามาทำกับข้าวที่นี่ไง
โอ้ย
เอาพี่โน้ม ทางได้
เสร็จแล้วหมักเรียบร้อยแล้ว
วางดิ
เอาอีกเหรอต้องวางอีกเหรอ
ทำทุกอย่าง
ได้ครับได้เลย
ถูกแล้วครับถูกแล้วเอ้ยทำไม
ได้เป็นไร
หมูดิ
มันไม่กินเป็นตัวเลยไอ้ เป็นเนื้อ
ถ้าเป็นตัวก็อร่อยเค็มแต่ทำยาก
ทำได้ก่อน
ขนาดใหญ่นะ
ฮะ
ตัวเล็กนิดเดียวเอง
ยังไม่รู้
พอเอามาไม่ทีมาขึ้นล่าง พูดเชื่อมธรรมดา